การนะคะที่ยังต้องจับตามองกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะกับเหตุการณ์ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อช่วงเย็นนะคะเกิดเหตุลอบวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะขณะที่เมื่อคืนก่อนเกิดเหตุร้าย ในหลายๆพื้นที่นะคะทั้งที่จังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสค่ะ เจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบภายในร้านทองสั่งเต้ง2เขตเทศบาลนครยะลาที่ได้รับความเสียหายจากเหตุลอบวางระเบิดแสวงเครื่องบรรจุในท่อ PVC ขนาดเล็กไว้บนตู้โชว์ทองนะคะช่วงเย็นที่ผ่านมาทำให้มีผู้บาดเจ็บ1คนขณะเดียวกันผู้ก่อเหตุขโมยทองรูปพรรณไปด้วยจำนวนหนึ่งสาเหตุเจ้าหน้าที่ยังไม่สรุปว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบหรือเป็นเหตุชิงทรัพย์โดยอาศัยความรุนแรง ขณะที่เหตุสร้างสถานการณ์วุ่นวายเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงสรุปว่าเกิดเหตุในจังหวัดนราธิวาส 4 จุด ยะลา 48 จุดโดยเป็นการเผายางรถยนต์ตัดโค่นต้นไม้พ่นสีทับป้ายบอกทางและทำลายเสาไฟฟ้าทำให้ไฟดับในหลายพื้นที่ พลตำรวจตรีพีระบุญเลี้ยงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเปิดเผยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คาดว่าน่าจะเป็นการกระทำของแนวร่วมผู้ก่อความไม่สงบแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะเชื่อมโยงกับการต่อต้านกระบวนการเจรจาสันติภาพระหว่างสภาความมั่นคงแห่งชาติกับขบวนการ BRN หรือไม่ ขณะเดียวกันวันนี้มีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ได้จัดเสวนาหัวข้อบทเรียนการสื่อสารและการเปิดพื้นที่ทางการเมือง กรณีไทย PBS กับกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ชายแดนใต้มีตัวแทนนักศึกษานักวิชาการหลายสาขานักสื่อสารมวลชนและตัวแทนสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ร่วมพูดคุยกรณีรายงานข่าวที่ระบุถึงนักศึกษาส่วนหนึ่งที่อาจเชื่อมโยงกับการเคลื่อนไหวกับการก่อความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้และการทำข่าวในสถานการณ์ความขัดแย้งเพื่อถอดบทเรียนไม่ให้การทำข่าวกระทบต่อการสร้างกระบวนการสันติภาพในพื้นที่
ไม่ใช่เด็กเด็กใน3จังหวัดนะครับ วันนี้แล้วก็แต่ทำไมThaiPBSไม่คิดว่าการที่เด็กนักศึกษาทุกคนลุกมาวันนี้เป็นการสำนึกร่วมทางสังคมของพวกเราล่ะ มันเป็นวันนี้3จังหวัดมันเป็นปัญหาที่สุมไฟมาเยอะมาก มันเป็นปัญหาที่หลายๆสิ่งเข้ามาตำรุมเร้าอ่ะซึ่งทำให้สังคมประเทศไทยเนี่ยต้องลุกขึ้นมาฉกคิด
ไทยพีบีเอสคง ได้รับบทเรียนที่ดีนะในการทำหน้าที่ของการเป็นสื่อสาธารณะ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับกับการเป็นสื่อสาธารณะที่จำเป็นที่จะต้อง ตอบโจทย์ปัญหาสังคมค่อนข้างมากนะครับ แต่ถามว่าเป็นเรื่องที่เรา เพิกเฉยหรือเปล่าไม่ใช่นะ จริงๆแล้วผมเชื่อว่าพนักงาน900 คนเนี่ยหรือแม้กระทั่งคณะผู้บริหารหรือแม้กระทั่งผมเองเนี่ยถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ในทีมงาน production โดยตรงนะฮะเชื่อว่าการเป็นสื่อสาธารณะเนี่ยมันจะต้องใช้ ความพยายามอีกมาก
คณบดีคณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีระบุว่าการที่ไทย PBS พยายามชี้แจงผู้ได้รับผลกระทบต่อการนำเสนอข่าวเป็นการสร้างมาตรฐานความรับผิดชอบในการประกอบวิชาชีพและเป็นการเปิดพื้นที่ให้ทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นเพราะว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสันติภาพในพื้นที่ค่ะ